ใน เอ็ม วี ผู้หญิงหัวใจอีสาน ฉากกินน้ำหอยควาย คือบรีฟที่เรารู้สึกว่ากังวลที่สุด เพราะครูสลาบรีฟไว้แบบนี้ค่ะ
มีช่วงแบบ เดินกันมาแล้วแหงนหน้า
ค่ะ
กลืน
ค่ะ
หายกระหายน้ำตัดมาอีกทีเขาล้อมวงกันแล้ว
เพราะว่า
กำหนดแม้กระทั่งท่าทางของเด็กนะคะ แล้วก็สีหน้าการแสดงออกคำพูดของแต่ละคน
เด็กนะเด็กผู้ชายมันจะนั่งอย่างนี้ แล้วจะมีผู้หญิงคนหนึ่งถือเสียมมีข้องหรือกระตาก็ไม่รู้ยืน เอาแม่อย่างนี้นะลูกเอาแม่ มันกล้าบ่ มันสกปรกคนนั้นก็ ขี้เดียด เอาขี้เดียดกับตายเอาไหนเอา อันนี้ก็โจโลแล้วใช่ไหม กล้าบ่แล้วก็แหงนหน้ามองถาม ถามผู้หญิงที่ยืนอยู่ กินจังไดนะผู้หญิงก็ถามที่กินจังไดคือไม่ตอบว่ากล้าไม่กล้านะ ที่กินจังได ผู้ชายว่าก้มเลยนะ แล้วก็มีผู้ชาย บางไอ้คนแรกก้มไปแล้ว แต่เผลอแป๊บเดียวตัดมาเด็กผู้หญิงผู้หญิงนี่ไปได้กระดาษใบตองใบตองชาติมาม้วนหนึ่งทำเป็นกลวย อันนี้ก็อันนี้ และตัวที่มันเหมือนเป็นพระเอกนางเอกมันก็ตักน้ำ ค่อยๆน้ำแบบจิบมันไม่ได้เยอะนะลูกน้ำมันความมันนิดเดียวเองนะ
มัน นิดเดียว
แล้วมีการเนี่ยมันจะกินหลายแบบนี้ <laughs> อย่างนี้นะนึกออกไหม
อืมมีหยอกกันเด็กน้อยหยอก
เออมันก็จะเป็น feel feel ประมาณนี้แล้วค่อยไปจัดลำดับ
ค่ะ
ก็มองกันไม่ได้
ทางพี่ผู้กำกับก็ต้องมาสื่อสาร
คนนี้ลองแบบฉีก น้องพลอยเราลองฉีก
ฉากนี้ให้น้องๆเข้าใจนะคะ
ครึ่งหนึ่ง พับพับแล้วลองฉีกครึ่งหนึ่งก็ยังใหญ่อยู่แต่เนี่ยเราก็ทำของเรานะเราก็ฉีกอันใบเล็กสุด เพื่อให้เป็นกลวยเล็กสุดเดี๋ยวให้พี่เขาบอกให้ ก็กินได้ อย่างเงี้ย ทุกคนก็เลยอ่า แบ่งให้เพื่อนเราผู้หญิงอาจจะใช้กลวยตักกินเนาะอ่า เป็นอย่างนี้อยู่ทั้งหมดประมาณนี้ครับ
ฉากกินน้ำหอยควายก็ต้องมีเจ้าของรอยเท้า แต่ว่าน้องกลัวนะคะ น้องกลัวกองถ่าย สิ่งที่ยากก็คือฉากนี้มันคือการย้อนเวลาไปเมื่อเวลาประมาณแบบ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวเราเองแล้วก็ทีมงานเนี่ย คือคิดภาพไม่ออกว่ามันจะต้องเป็นโลเคชั่นประมาณไหน บรรยากาศประมาณไหน แต่ก็ต้องพยายามทำออกมาให้มันสมจริงที่สุดนะคะ ทั้งพื้นที่ต้องผ่านการโดนฝนตก เปียกแฉะจนควายเดินแล้วเกิดรอยเท้า ทำให้เกิดน้ำขังอยู่ในรอยเท้า เด็กๆที่ เหนื่อยจากการ หาของป่าหาอาหารป่าสมัยก่อนเนี่ย ต้องหาแหล่งน้ำเพื่อจิบกินเพื่อแก้กระหายนะคะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์กินน้ำหอยควายนี้ขึ้นมา ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นภาพประมาณนี้ที่ได้เห็นใน เอ็ม วี ผู้หญิงหัวใจอีสานนะคะ ใครมีประสบการณ์กินน้ำหอยควายบรรยากาศเป็นยังไง มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ
มึงกล้ากินบ่ มันสิกินได้บ่
คันมึงกล้ากิน กูก็กล้ากินคือกันแหละวะ
เราก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งห้าคนแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ เพราะว่าน้องทุกคนต้องตัดผมให้เหมือนทรงนักเรียนสมัยก่อน น้องผู้หญิงต้องตัดสั้นเท่าติ่งหูและน้องผู้ชายเนี่ยต้องไถทั้งสามด้านเลย เพื่อให้เกิดความสมจริงที่สุด
เป็นไดกูบอกแล้วว่ามันกินได้ ป่ะป่ะเฮาเมือบ้าน